คนที่ถวายผ้ากฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะ ไม่มีบุญอื่นช่วย เอาเฉพาะอานิสงส์กฐิน ทุกคนผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดา ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้า เกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้นห้าร้อยชาติ ความจริงต้องเกิดห้าร้อยชาติก็ไม่ได้กลับมาโยมเพราะเวลานี้คนตั้งตั้งใจเพื่อนิพพาน ก็ไปนิพพานก่อนแน่ ต่อมาเมื่อบุญยศลงมา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าห้าร้อยชาติแล้ว ลงมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีกห้าร้อยชาติ แล้วต่อมาเมื่อเป็นเจ้าจักรพรรดิครบห้าร้อยชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศห้าร้อยชาติ เมื่อเป็นกษัตริย์ห้าร้อยชาติแล้วก็มาเกิดเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติ เป็นคหบดีห้าร้อยชาติ ขอโทษเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติเป็นอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติ มหาเศรษฐีนั้นต้องมีทรัพย์ตั้งแปดสิบโกฏิขึ้นไปจึงเรียกมหาเศรษฐี อนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้งแต่สี่สิบโกฏิขึ้นไปเรียกว่าอนุเศรษฐี ถ้าเป็นคหบดีห้าร้อยชาติมีเงินต่ำกว่าสี่สิบโกฏิ